รายการปตทสผ.เกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง ครั้งนี้เราพาทุกท่านกลับไปที่บ้านเทพพนม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยอีกครั้ง ไปพบกับแมลงตัวเล็กๆ แต่ส่งเสียงดัง และที่สำคัญเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ตลาดมีความต้องการสูงอีกด้วย
ครับผมชื่อนายขจรเกียรติอุดแก้วครับอยู่บ้านเทพนมครับเป็นพื้นเพคนที่นี่เลยครับลูกหลานที่นี่ครับเมื่อก่อนอยู่บริษัทเอกชนที่ลาดกระบังครับ ทีนี้กลับมาเพราะว่ามาต้องมาดูแลแม่ผม เตรียมตัวมาก่อนแล้วว่ากลับมาแล้วผมจะทำอะไร ต้องทำอะไรคือแน่ๆคือต้องทำนาอยู่แล้วพื้นที่มีอยู่ประมาณ8ไร่ครับแล้วก็ของลุงอีกประมาณ5ไร่พอการทำนา เป็นรายได้หลักของครอบครัวทีนี้พอรายได้หลักตรงนั้นมันขาดตอนผมก็เลยต้องมาดูพื้นที่ของบ้าน ว่าทำอะไร ทีนี้ตั้งแต่ไอ้ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นอะเมื่อก่อนมันเป็นป่าแล้วก็จะมี มันเป็นสระเล็กๆตื้นๆผมก็เลย ถมเลยยาวเพื่อที่ทำลงจิ้งหรีดข้างหลังข้างหน้านี่มันเป็นป่าหญ้า ผมก็เลยมาทำแปลงผักปลอดสารพิษครับผมต้องหาวิธีว่าหารายได้เข้าครอบครัว อะไรที่ทำให้ทำแล้วมีรายได้ที่มันดีมันงามที่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างนี้ดีกว่าที่ทำที่แตกต่างจากคนอื่นที่แถวละแวกหมู่บ้านเราไม่มีผมก็เลยต้องไปหามาว่ามีอะไรที่พอที่จะแปลงพื้นที่ของเราเล็กๆเนี่ยพื้นที่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้มัน มีรายได้เพิ่มขึ้นผมก็เลยมาดูไอ้จิ้งหรีดตัวนี้ผลปรากฏว่า ก็อยู่ได้ครับประมาณ2ปีครับอันดับแรกคือเรื่องการตลาดถ้า คนที่ไม่มีติดต่อกับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าผู้ที่จะมารับไปขายต่อหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่รับจิ้งหรีดไปขายเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยระบายออกได้ ถ้าเกิดจะส่งฟาร์มใหญ่มันก็ถูกกดราคา ปัญหาใหญ่คือเรื่องการตลาดแต่ว่าเผอิญผมโชคดีตรงที่ว่าละแวกหมู่บ้านแถวๆนี้คนเลี้ยงไม่มีถึงมีเขาก็ล้มเลิกไม่เลี้ยงแล้วผมก็เลยเป็นเจ้าเดียวคือแถวๆนี้ เพราะนั้นราคาขายผมก็สามารถที่จะเพิ่มอัพขึ้นมาจากเมื่อก่อนที่เขาเคยเลี้ยงมาจาก เพิ่มขึ้นมาประมาณ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นพอขายจาก นอกจากคนที่มารับไปขายแล้วแล้วก็ขายปลีก ที่คนมาซื้อที่บ้านแล้วก็ทอดขายด้วยกำไรก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงสดิ้งจากสดิ้งผมก็เปลี่ยนเป็นจิ้งโกร่งซึ่งเป็นราชาของจิ้งหรีดที่ตัวใหญ่ๆอันนั้นราคากิโลต่อกิโลกิโลละ200 บาทจิ้งหรีดแช่แข็งแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันตายหมดเลยมีการติดเชื้อตายหมดทั้งหมดผมก็เลยว่าต้องหาพันธุ์ที่มันทนต่อสภาพอากาศทนต่อการกินอะไรที่เจอสารอะไรที่มันไม่ตายง่าย ก็เลยมาเจอไอ้พันธุ์นี้ทองแดงพันธุ์เวียดนามเลี้ยงง่ายแต่มันกินจุแต่ว่าข้อดีของทองแดงพันธุ์เวียดนามก็คือมันราคาดีกว่าสดิ้ง แล้วก็ทนกว่า
อายุการเลี้ยงดูค่ะ
ประมาณ2 เดือนครับเริ่มแรกจากการฟักไข่เลยนะครับแรกๆเลยต้องมีโรงเรือนก่อน โรงเรือนพร้อมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มีหลังคาแล้วก็ไปดูโรง รังของมันที่สำหรับเลี้ยงก็ดูจากคลิปหรือจากเรียนรู้จากฟาร์มใหญ่ก็ได้ก็ไปถามเข้ามาไอ้ส่วนตัวผมคือไปศึกษาจากฟาร์มใหญ่ไปถามว่าทำยังไงผมก็เลยยกจากฟาร์มใหญ่มาเลยมาที่นี่เขาก็มาติดตั้งอะไรให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ผมก็จัดการเลี้ยงแล้วก็เขาก็สอนวิธีการเลี้ยงมาเป็นการเลี้ยงเบื้องต้นแรกๆเขาก็มาจับเองผมบอกว่าเอาพรุ่งนี้มาจับจิ้งหรีดแล้วเขาก็มาจับแล้วก็เขาก็รับไปทั้งหมดแล้วก็ส่วนราคาก็แน่นอนก็พอส่งฟาร์มใหญ่ราคาก็ถูกกดลง กดลงก็หายไปกิโลมา 30-40 บาทประมาณนี้เพราะนั้น เนื่องจากไอ้สดิ้งแรกๆคือสดิ้งเนาะ พอราคามันถูกกดลงสดิ้งมันกินอาหารเยอะ กำไรก็เลยแทบจะไม่ค่อยมีมันไม่พอ ผมเลยต้องปลีกตัวมาทำเองเลี้ยงเองแล้วก็ขายเองซึ่งกำไรจะดีกว่าผลผลิตเอาไปทอดขายก็คือส่งให้ ญาติขายที่ตลาดแล้วก็มี คนมาซื้อถึงที่นี่เป็นรายย่อยแล้วก็มีพ่อค้าจิ้งหรีดทอดมารับไปขายด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่ได้จากการเลี้ยงจิ้งหรีดคือมูลของมันจะมีคุณค่าทางสารอาหารหรือว่าพืชต้องการดีมากแต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดเอาไปใส่เลยมันจะทำให้พืชตายต้องผ่านวิธีการหมักอะไรให้แก๊ส ให้มันระเหยเอาไปหมดก่อนถึงจะใช้ได้ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีปริมาณมากผมก็จะแบ่งบรรจุขายอันนี้ก็เดี๋ยวเป็นในอนาคต ที่นี่ก็นอกจากมีจิ้งหรีดแล้วก็มีผักปลอดสารพิษครับที่นี่จะเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจะไม่ใช้อะไรที่เป็นเคมี น้ำหมักอะไรผมก็ทำเอง หรือไม่ก็ซื้อมาก็อย่างเช่นกากน้ำตาลแล้วก็มี ผลไม้อะไรที่หมักได้ผมก็หมักแล้วก็มาทำเองก็มาลดก็มันสามารถที่ช่วยให้ประหยัดต้นทุนในการซื้อพวกเคมีมาลง ดังนั้นผักที่นี่เด็ดกินได้เลยครับ ก็มีหลายอย่างผมก็วนเวียนไปหมุนไปแต่ส่วนมากที่ผมจะเน้นคือเป็นผักสลัดเพราะว่าถ้าเกิดเป็นผักตามพื้นบ้านอย่างที่เขาขายตามตลาดราคาจะได้น้อยเพราะแล้วก็บ้านหลังอื่นก็มีผมต้องการปลูกอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นเพื่อข้อ1สร้างความแตกต่างข้อ2คือให้คนอื่นเขามาเรียนรู้ข้อ3คือเพื่อที่ราคาจะได้ดีกว่า ถ้าติดต่อสนใจเรื่องจิ้งหรีดหรือว่าสนใจเรื่องผักสลัดก็ โทรมาได้ที่เบอร์ 0817708996 ชื่อขจรเกียรติครับ